อันนี้เราคุยกันแบบข่าวมาเล่ากันนะ
ใช่เราก็ไม่มีใครรู้ <laughs> เรา
<laughs> ท่านผู้ชมลองเข้าไปหาข้อมูลนะครับเพราะว่านี่คือมุมที่มีการตั้งกระทู้หรือถามจากประชาชนแต่ยังคงไม่มีคำตอบจากสำนักงานประกันสังคม
ค่ะ
ออกมาเลย
ใช่
นะครับข้อมูลที่ควรจะเปิดเผยให้กับประชาชนทราบนะพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยต้องเปิดเผยเดิมเนี่ยเราเคย
ค่ะ
มีเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนของสำนักงานประกันสังคม
อืม
ว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยลงทุนอะไรบ้างนะซื้อกองทุนวายุภักษ์ลงทุนในกองทุนวายุภักษ์ลงทุนในกองทุนซื้อพันธบัตรอะไรก็แล้วแต่ได้ผลตอบแทนมาทั้งหมดเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับมีกระแสเงินสดเท่าไหร่เราทราบแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะครับ
จริงๆมันก็เป็นข้อมูลที่เราทุกคน ที่มีเป็นหน้าที่ที่จ่าย ผลประโยชน์ของเราตรงเนี้ยเราต้องรู้เนาะพี่จิมเอาจริงๆแล้วแบบว่าน้อยมากที่คนจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ยกเว้นว่าคนที่แบบใกล้จะเกษียณจริงๆ
นะครับ ก็จริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ว่า ในความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เนี่ยนะครับพี่มองว่า ธรรมาภิบาลเนี่ยสำคัญมากนะครับองค์กรที่คือรัฐเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของเงินในประกันสังคม
ค่ะ อืม
รัฐไม่มีสิทธิ์
ค่ะ
คือรัฐไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์จะใช้เงินก้อนนี้เลย
ไม่มีสิทธิ์จะใช้เงินก้อนนี้เลยแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ในการบริหารจัดการที่มาควบคุมทั้งหมดเลยนั่นกลายเป็นปัญหาของนักการเมืองที่เลขาธิการประกันสังคมกับนักการเมืองที่ดูแลนะ
อ่า อือหือ อื
ครับรัฐมนตรีที่ดูแลบิน first class ด้วยเงินประกันสังคมซึ่งมันเป็นเงินของสองส่วนสำคัญคือประชาชนทั้งในฝั่งลูก่จ้างและนายจ้าง
ม ค่ะ อืม ใช มีอันนั้นอีกซื้อปฏิทิน400 ล้าน
สั่งทำใช่ไหมครับซึ่ง
โอ้
มันไม่ใช่เรื่องนึกออกไหมซึ่งถามว่าคุณต้องหวงแหนเงินในการใช้เหมือนกับเงินของคุณน่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าความคิดของผู้ที่มาบริหารคือคิดว่าจะเอาเงินก้อนนี้ออกมา ใช้ประโยชน์เพื่อตัวเอง
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เป็นปัญหามหาศาลแล้วจริงๆก็อยากจะบอกว่ามันต้องมีการแก้กติกาหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับว่าหัวใจสำคัญก็คือเริ่มจากคนที่มาทำงานในฐานะเลขาธิการคณะกรรมการเลขาธิการประกันสังคมเนี่ยนะครับและคณะกรรมการบอร์ดทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
คือต้องมีสัดส่วนและมีคะแนนมีเสียงของเจ้าของเงินตัวจริง
ค่ะ
นะครับ
ก็น่าจะให้แบบว่าคนที่จ่ายเงินเนี่ยมีส่วนแสดง
น้องก๊อฟไปสมัครไหม
<laughs> เอาจริงๆนะพี่จิมเวลาเรามาถกกันเรื่องเนี้ยว่าเอ้ยการทุจริตคอร์รัปชันเรารู้สึกว่า
<laughs> อ้าว
คนที่นั่งพูดหรือแสดงความคิดเห็นหรือว่าคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่จ่ายเงินซึ่งเนี่ยเหมือนที่พี่จิมบอกว่า
ครับ เออ
เราเข้าไปนั่งไหมเอาในความเป็นจริงอ่ะ
ครับ
ด้วยอิทธิพลหรือว่านู่นนี่นั่นอ่ะ มันกำลังมันอ่อนมากอ่ะพี่จิมที่เราจะไปต่อสู้กับเรื่องพวกเนี้ย
อืมครับ อืม
ไม่ว่าแม้กระทั่งเรื่องการเมืองท้องถิ่นหรือว่าอะไรก็ตาม
อ่าครับ
คือประเทศไทยมันก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ยปัญหาที่เรารู้อยู่แต่เราไม่สามารถแก้ได้เออ
<laughs> เออ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องประกันสังคมคงต้องติดตามต่อไปว่า อะไรจะเกิดขึ้นจะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจะมีการแจ้งข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงของสำนักงานประกันสังคมออกมาให้พวกเราทราบนะครับเพราะว่าพี่ยิมเชื่อว่าคนไทยทุกคนนะที่เป็นผู้ประกันตนที่เป็นเจ้าของเงินส่วนนี้ครึ่งนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับนะไม่สบายใจ
ถูกต้องเพราะ
นะครับแล้วก็มองด้วยความวิตกกังวล
ใช่
ว่าจะมีคนของต้องบอกว่าคนของรัฐบางคนเอามาเข้ามาฉวยประโยชน์จากเงินก้อนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เราก็ผู้ประกันตนทุกคนก็ต้องมีปากมีเสียงตอนนี้ข้อดีของเราคือเรามีโซเชียล
อันนี้ก็ <laughs> นะครับก็ต้องอาศัยกระแสโซเชียลกระตุ้นขึ้นไปว่า
<chuckles> ใช
คือมั่นต้องเปิดเผย ทั้งหมดออกมาให้ได้แล้วก็ถ้ามีการกระทำความผิดของผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับเพื่อให้รู้ว่าเอ้ยคุณมารับผิดชอบมีหน้าที่คุณมีความรู้ความสามารถเนี่ยคุณมีหน้าที่ต้องทำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืมมันต้อง
แล้วถ้าคุณทำพลาดเพราะความตั้งใจทุจริตหรือโกงเนี่ยอันนี้ก็ต้องเจอ
ค่ะ ต้องรับโทษนะคะ
ต้องรับโทษนะครับนะโอเคนะครับนะก็ฝากไว้นะครับสำหรับตัวของตัวประกันสังคมนะที่เรากำลังจะ
ค่ะ
มีข่าวมาต่อนะครับก็ติดตามดูว่าอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรแล้วก็ล่าสุดของสำนักงานประกันสังคมก็คือ มีมติของบอร์ดออกมาว่าจะมีการปรับเพิ่มเงินสมทบ
อืม
ของผู้ประกันตนขยายเพดานขึ้นไปอีก
ปรับเพิ่มเงินสมทบหมายถึงว่าเราต้องจ่ายเพิ่มหรือว่ายืดอายุ
ก็ คือ นะครับยังไม่ยืดอายุตอนนี้แต่ว่าเพิ่มเงินที่สมทบเข้ามาคือเดิมเนี่ย
ค่ะ
การสมทบของเงินประกันสังคมเนี่ยคิดจากฐานเงินเดือน
สูงสุดอยู่ 700 ค่ะ
นะครับฐานรายได้ฐานเงินเดือนของผู้ประกันตนนะครับนี่เราพูดถึงมาตรา33เนาะผู้ประกันตนที่มีมันมีมาตรา39โดยมาตราอะไรนี่เราพูดถึงมาตราของคนที่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดิมเนี่ยกำหนดเพดานสูงสุดของรายได้นะครับของผู้ประกันตนในส่วนสมทบฝั่งลูกจ้างไว้ที่
ค่ะ
15,000 บาท